ต่อจาก อี พี ที่สาม อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็ เริ่มเดินทางจาก ตัวอำเภอกันตัง ข้ามแพขนานยนต์ ไป ชม บ่อน้ำร้อนบ้านควนแคงนะครับ วนอุทยานบ่อน้ำร้อนกันตัง บ่อน้ำร้อนควนแคง ตั้งอยู่บ้านควนแคงหมู่เจ็ด นะครับ ตำบลบ่อน้ำร้อนในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาหวาง ป่าควนแคง และป่าน้ำราบ มีเนื้อที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ตารางกิโลเมตรครับ ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา สภาพป่าเป็น ป่าดิบชื้นบางส่วนเป็นป่าพรุที่มีน้ำท่วมขังตลอดปีครับ และมีพื้นที่บางส่วนเป็นพรุน้ำร้อน มีน้ำผุดจากใต้ดินตลอดเวลาครับ ต่อมาได้พัฒนาปรับปรุงเป็นบ่อน้ำร้อนจำนวน สาม บ่อนะครับ มีก็มีอุณหภูมิ สามสิบ องศาเซลเซียส สี่สิบ องศาเซลเซียส เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ตามลำดับครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวและประชาประชาชนทั่วไปนิยมมาแช่เท้า
ศาลาตรงนี้นะคะก็จะเป็นศาลานวดค่ะ
และอาบน้ำร้อนเพื่อสุขภาพ มีห้องอาบน้ำและห้องแช่น้ำร้อน ให้บริการแยกแบบส่วนตัวด้วยครับ มีศูนย์ให้บริการนวด ผ่อนคลายโดยช่างนวดผู้มีความชำนาญของชุมชนและมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ พื้นที่พรุน้ำร้อนให้ชมครับ
ที่นี่นะคะก็จะมีบ่อน้ำร้อนจริงๆทั้งหมดสามบ่อค่ะ บ่อที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นบ่อสังเวชค่ะก็มีอุณหภูมิประมาณ ห้าสิบ องศาค่ะ ข้อห้ามของบ่อที่หนึ่งนะคะ ห้ามแช่เท้า ห้ามโยนเหรียญ ห้ามจ้องไผ่หรือว่าไข่ทุกชนิดค่ะ ก็จะทำให้น้ำสกปรกหรือว่าจะให้น้ำร้อนตายได้ค่ะ ใช้มือสัมผัสและตักอาบได้ค่ะ เดี๋ยวน้องเปิดผมให้ได้ไหม หรือจะพาย ไม่ต้องพูด ส่วนบ่อที่สองนะคะ ก็จะเป็นบ่อกลมค่ะ ก็จะมีอุณหภูมิประมาณ สี่สิบหก องศาค่ะ ก็สำหรับเอาไว้แช่เท้าหรือว่าลงอาบ แหล่งที่มาก็จะมาจากป่าผุหรือว่าผุดมาจากในใต้ดินค่ะ
บ่อน้ำร้อนที่นี่เป็นบ่อน้ำร้อนเค็มหรือน้ำร้อนจืดครับ
จืดค่ะ
น้ำร้อนจืดนะครับ
สุดท้ายทาง ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ ก็จะมีระยะทาง สามร้อยสามสิบหก เมตร ก็จะไว้ชมพันธุ์ไม้ต่างๆค่ะ เช่นมะขามแกงลิงหวาย เชื่อมหวายลิงต้นคู่ป่าต้นคู่น้ำและต้นมันปูค่ะ ที่นี่นะคะก็จะมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบสี่ ไร่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าพรุป่าพรุคือป่าที่มีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาค่ะ
เอาไปลงในช่อง
ส่วนทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นบ่อที่สามค่ะ ก็จะมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาค่ะ ก็สำหรับเอาไว้แช่เท้าหรือว่าลงอาบ แหล่งที่น้ำก็มาจากป่าพรุหรือว่าผุดมาจากในใต้ดินค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไหลมาจากบ่อที่หนึ่งก็จะหมดเพียงบ่อที่สามแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปเวลาจอดรถก็จะจอดได้สองทางค่ะ
ฝั่งไหนกับฝั่งไหนบ้างครับ
ฝั่ง